ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ปีนี้เริ่มแรกก็ประเดิมด้วย การรีวิวหรือแกะ กาชาปอง Ultimate Luminous ชุด เอส พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็เซตนี้ก็จะมีให้ทั้งหมด หก แคปซูลนะครับ ก็มี สี่ แคปซูลใหญ่นะครับ และ หก หก แคปซูลเล็กนะครับ แล้วก็จะมีอะไรมั่งเดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาประเดิมอันแรกกันก่อนเลยนะครับ ว่า เซตนี้จะมีอะไรมั่งนะครับ อู้สีทองมา นี่ครับ ใบปิดบอกอยู่นะครับ นี่ Ultimate Luminous เอส พี แสดงว่าแสดงว่าชุดนี้พิเศษจริงๆนะครับ ก็มีอุลตร้าแมน Type A มีแบบปล่อยลำแสงสเปเซียมนะครับ แล้วก็ อุลตร้าแมน Type A แบบโพสตั้งท่าต่อสู้นะครับ แล้วก็อุลตร้าแมนทีก้า Multi-Type นะครับ ก็เป็นแบบ ตะ สีน่าจะสีพิเศษ แล้วก็กลิกเตอร์ทีก้านะครับ นี่แล้วก็จะมียานมาให้ แคปซูลละอันเลยนะครับ แต่ว่าไม่มีสติกเกอร์ให้นะครับ ต้องไปลงสีเอาเองนะครับ แล้วก็นี่มีที่ฐานตั้งสำหรับยานให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือมี หลอด unit ไฟให้ด้วยนะครับ อ่า ก็แกะออกมาแล้วนะครับ ก็นี่ครับ มีทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกันนะครับ เริ่มจากอุลตร้าแมน Type A แบบโพสท่า อันนี้อุลตร้าแมนทีก้า Multi-Type อันนี้อุลตร้าแมน แบบปล่อยลำแสงสเปเซียม อันนี้ยาน อันนี้ยานกัสวิง อันนี้กลิกเตอร์ทีก้านะครับ ก็โอ้โห เซตนี้บอกเลยนะครับว่าโคตรคุ้มซะยิ่งกว่าเท่าที่เคยมีมาซะอีกนะครับ มาเดี๋ยวเรามาประเดิมกันทีละตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมาประเดิมด้วยกลิกเตอร์ทีก้ากันก่อนเลยนะครับ มานี่ดูแผงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่มีหุ่นมาให้ อันนี้ก็มีฐานตั้งเพื่อไม่ให้หุ่นล้มมาให้ด้วยนะครับ มา มาแกะกันเลย มา นี่ครับ สีทองลงมาโคตรสวยเลยอ่ะ มา ก่อนอื่นก็ต้องประกอบขาก่อนแหละ <laughs> จริงๆชอบการลงสีทองมากเลยครับ ลงมาได้สวยงามจริงๆ ใส่โคตรง่ายเลยชุดนี้ นี่มาดู ใกล้ๆเลยนะครับ กลิตเตอร์ทีก้า ตรงนี้ยังใส่ไม่ค่อยแน่นเหมือนเดิมนะครับ นี่มาดูซะก่อนสวยนะเนี่ย อ่า นี่ นี่ เรียบร้อยแล้วนะครับ กลิตเตอร์ทีก้านะฮะ นี่ ดูแผงซะก่อน อ๋อไทเอสังเกตง่ายๆเลยครับ น่าจะย่นย่น มีฐานตั้งหุ่นมาให้เหมือนเดิมนะครับมา อืม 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 นี่ครับ เท้ามันก็จะมีแบบแหลมๆด้วยนะ <laughs> ทำไมของเล่นไม่ไม่แหลมไม่แหลมวะไหนไหนบอกว่าอ้างจากสูตรแอคเตอร์ไง <laughs> อืมมา อ่า อืม ออกไปมา นี่เมื่อกี้จริงๆมันคืออุลตร้าแมนไทเอแบบปล่อยลำแสงสเปเซียมนะครับที่ขออภัยด้วยนะครับ จำจำผิดสับสนมาก <laughs> นี่ คัลเลอร์เทเมอร์สีแดงนะครับ นี่ สวยใช้ได้เลยนะครับ เอามา ตั้งก่อน อืม ตั้งไว้แบบนี้ไม่ล้มแน่ๆ มาต่อมาอุลตร้าแมนทีก้ามาติไทยนะครับมานี่มาดูซะก่อน แผงสีเสือเหมือนกันเดะเชะ นะครับ เหมือนชุด แรกตัวชุดแรกที่จำหน่ายไปเมื่อสี่ปีที่แล้วเลยนะครับห้าปีที่แล้วแหละ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้มันจะบึกบึนขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ถ้าสังเกต ต่อไปเป็นอุลตร้าแมนไทเอแบบโพสตั้งท่าต่อสู้นะครับอ่ะ มาดูแผงซะก่อนนี่ มาเมื่อก่อนหน้านี้จำสับสน คือแยกไม่ออกว่าอันไหนแม่งปล่อยแสงอันไหนโพสท่าต่อสู้นะ <laughs> พูดถึงชุด เอส พี นี่มันมันดีจริงๆนะมันมีให้โคตรเยอะเลย น่าจะน่าจะออกมาอีกนะ แต่จะออกเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ออกมาก็จัดสิครับ <laughs> ช่องทางผมแนะนำไปแล้วนะครับเข้าไปดูได้นะครับ อ่ะลำตัว ติดแน่นๆรู้สึกว่าอุลตร้าแมน Type C นี่เอ้ย Type A เนี่ยมันรู้สึกว่าข้อต่อ ชิ้นส่วนนี่ถือว่าแน่นพอสมควรนะครับ <laughs> ทีก้านี่รู้สึกว่าไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่ นี่เอ้ยหลุด หลุดเดี๋ยวหลุดเซ่ อ่าอ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอุลตร้าแมน Type C เอ้ยไม่ Type A จำสับสนอีกนี่ สวยอยู่นะ มา นี่ สวยงามนะครับ อ่ะสุดท้ายก็จะเป็น ยานกับฐานตั้งนะครับมาดูกันเลยนี่ อันนี้ยานกัสวิงของอุลตร้าแมนทีก้านะครับ มาส่วนอันนี้ยาน ยานไม่รู้ชื่อมัน เบอร์ยานเบอร์หนึ่งนะ นี่รายละเอียดทำมาดีนะเดี๋ยวผมแกะให้ดูชัดๆเลย นี่มีหลอดไฟมาให้ด้วยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมโห ทำมาละเอียดเลยนะครับ ตรงนี้มีเนี่ยสักรายละเอียดมาเรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับคำว่า เอส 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 เนี่ย เออ ก็คือมันมันมันมีชุดแยกจาก Ultimate Luminous นะ คือเป็นแบบชุดยานโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ยานจะแบบจะมีสติกเกอร์มาให้เราแปะอีกทีนะครับ นี่ <coughs> นะ นี่ แต่ว่า ชุดชุดนี้ไม่มีให้นะครับ ต้องไปลงสีเอาเองนะครับ นะ นะนี่ อันนี้ฐานตั้งนะครับ นี่ นี่มาดู นี้มันรู้สึกเป็นพลาสติก น่าจะแงะออกยากอยู่นะ <laughs> มา วิธีประกอบฐานที่ถูกต้องนะครับ ก็ ให้เอาอันนี้ครับ เสียบกับให้ตรงแบบตรงนี้นะครับ อันนี้คือส่วนขา นะครับ นี่ประกอบแบบนี้นะครับ นี่ได้แล้วนะครับ นี่ ก็ พอเทียบกับฐานตั้งก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อ่า ชวบ มันจะมีชิ้นส่วนที่เหลือลงเหลือบางส่วนอยู่นะครับ อันเนี้ยเอาไว้แบบสำหรับเอาไว้ เอาไว้แบบ ประกอบ ต่อพ่วงกับหลายๆชิ้นหลายๆลำในฐานเดียวนะครับ ก็คือให้เอาชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ ต่อ เดี๋ยวจะมาลองดูว่า จะจริงหรือเปล่า นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็หนึ่งชิ้นก็เสียบกับได้หนึ่งยานนะครับ แล้วนี้ก็เสียบกับอันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเอายานออกดูก่อน ปึ๊บ อ่า ต้องเอานี้ออกด้วย อ่า นี่ คือมันได้ทั้งหมดสี่อันใช่ไหมก็ ต้องคือต้องมีอันเนี้ยสี่อันนะ นี่เอายานใส่เข้าไปเลย นี่ก็จะประมาณนี้เลย นี่เลย ยาน ในที่สุดฝันก็เป็นจริงสักทีนะครับ มี หุ่นหุ่นคู่กับ ยานรบนะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยมานานจะนาน ผมก็เช่นกันนะครับ มาสุดท้ายแล้วนะครับ กัสวิงหมายเลขหนึ่งนะครับ นี่มีหลอดไฟมาให้ด้วย นี่มีชิ้นส่วนแยกมาให้นะครับ อันนี้ปีก ตัวท้ายเครื่องนะครับ วิธีใส่ก็ประมาณนี้เลยครับ นี่ นี่ดูรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะครับ เสียอย่างเดียวคือไม่มีสติกเกอร์มาให้นะครับ ตรงนี้ ทำออกมาได้ละเอียดมากเลยนะครับ เห็นโลโก้หน่วยเลยนะ อ่า นี่ฟิลพระเอกมา พระเอกมาแล้ว อ่า ประกอบง่ายๆเลย จริงๆไม่ต้องประกอบก็ได้นะ <laughs> แค่ชิ้นนี้ก็พอแล้ว เพราะว่าเราจะประกอบร่วมต่อร่วมกับไอ้นี่ นี่ นะ นี่นะครับ สามารถเอาไปต่อร่วมกับ ฐานตัวนี้ได้นะครับ ต้องมีไอตัวเชื่อมตัวนี้นะครับถึงจะต่อด้วยกันได้ นี่เป็นไง อืม จัสวิงหมายเลขหนึ่งกับยาน ลบหมายเลขหนึ่งของหน่วยวิทยานะครับ ก็โอเค ก็ สวยใช้ได้เลยนะลูกเล่นอ่าตรงเนี้ย สามารถปรับแต่งได้นะครับ คือที่จริงไม่ต้องไม่ต้องต่อหมดนะครับ จะต่อสักสองสามข้อก็ได้นะครับคำแนะนำอันนี้มันหนึ่งสองสามสี่ห้าข้อนะ ห้าข้อนะครับคือจะเอาให้เหลือสามข้อก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้ชมเลยเลยนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องแบบต่อให้หมด ก็แล้วแต่ความความเหมาะสมแต่ละคนไม่เหมือนเหมือนกันนะครับ อ่าโอเค ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับการแกะกาชาปอง UltimateLuminous เอส พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ หรือชุดที่หนึ่งนะครับ ก็ ส่วนตัวยอมรับเลยนะครับว่าเป็นชุดที่ทำออกมาได้แบบ คุ้มค่าที่สุดเลยนะครับ คือถ้าไม่มีตึกมาให้ก็ต้องมียานมาให้นะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบแปลกๆใหม่ นะครับ ก็ถึงแม้การลงสีถือว่ามันจะย้อมแมวจากชุดเมื่อก่อนก็ตาม แต่ผมก็เข้าใจว่า มันเป็นการฉลองครบรอบในตัวซีรีส์ไปด้วยนะครับ ก็จะมีแค่ทีก้าเนี่ยที่ย้อมเป็น glitter ทีก้าส่วนที่เหลือก็ย้อมแมวหมดเลยนะครับ ก็ โอเค สำหรับชุดนี้ผมก็ ชื่นชอบชื่นชอบประทับใจทุกตัวเลยนะครับ ก็ ปกติ ไปหาแต่ละตัวนี่คือ ต้องไปตามเก็บเอาจากพ่อค้าแม่ค้านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นชุดแรกที่ผมมีแบบครบเซตเลยนะครับ ก็โอเคครับ ก็สุดท้ายก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ